หลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ วัดศรีอุทุมพร จังหวัดนครสวรรค์ พระเถระนักพัฒนาที่มีอายุการพรรษาสูงรูปหนึ่งของนครสวรรค์ ท่านเป็นพระที่มีศีลบริสุทธิ์ เป็นพระผู้มีแต่ให้ ชาวนครสวรรค์ให้ความเคารพศรัทธาท่านมาก และเรียกท่านว่า เทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ ท่านสร้างพระเครื่องและวัตถุมงคลต่างๆไว้มากมาย มีทั้งรูปหล่อ รูปถ่าย ล็อกเก็ต เหรียญ พระกิ่ง พระผง พระสมเด็จ พระรอด พระพรหม ฤาษี พญาครุฑ ตะกรุด ผ้ายัน เสื้อยัน ธง มีดหมอ งาแกะ รูปนางกวัก ท่านจะปลุกเสกเองเพียงรูปเดียว ไม่เคยจัดพิธีปลุกเสกหมู่ หรือนำของไปให้ใครช่วยปลุกเสก พระเครื่องและวัตถุมงคลที่ท่านสร้างมีความศักดิ์สิทธิ์มาก มีพุทธาคุณเด่นด้านแคล้วคลาด ปลอดภัย เมตตา ค้าขาย ผู้บูชาต่างมีประสบการณ์มากมาย จึงเป็นที่เสาะแสวงหาของเหล่าศิษยานุศิษย์และผู้ที่ศรัทธาทั้งในและต่างประเทศ หลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพร ตำบลหนองกรด อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ อดีตพระเถระนักพัฒนาที่มีอายุการพรรษาสูงอีกรูปของนครสวรรค์ มีนามเดิมว่าจ้อย ภาษาลาว พื้นบ้านแปลว่าผอม บางคนก็เรียกท่านว่าหลวงพ่อจ่อย ซึ่งก็แปลว่าตัวเล็ก เกิดในตระกูลปานศรีทาที่ตำบลพวงสองนาง อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี เกิดเมื่อวันอังคารที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2456 มีพี่น้องด้วยกัน 6 คน เป็นชาย 3 คน หญิง 3 คน คือ 1. นางทองดี 2. พระครูจ้อย หรือหลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ 3. พระภิกษุสิงห์ 4. นางแต๋ว 5. นางหนู เหล่าเขตกิจ 6. พระภิกษุสุเทพ แต่เดิมโยมท่านและตัวท่านมีภูมิลำเนาถิ่นฐานอยู่บ้านดอนหวาย ตำบลพางสองนาง อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี โยมชายหญิงของท่านเห็นว่าที่ทำกินมันชักจะแคบเข้าทุกที ทำนาไม่เพียงพอ ลูกที่มีเพิ่มขึ้น ชีวิตในโลกนี้คือการดิ้นรน คนส่วนมากของประเทศโดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาดิ้นรนเพียงเพื่อมีชีวิตอยู่ ทุ่มเทชีวิตเรี่ยวแรงหยาดเหงื่อทุกหยด เพื่อความมีชีวิตของตน สมัยนั้นมีดินป่าไม้ยังรกร้างว่างเปล่า ไม่ต้องยื้อแย่งกรรมสิทธิ์อะไรกัน ผู้คนพลเมืองยังมีน้อย ดินดีเพราะป่าปก ป่ารกเพราะเสือยังมีอยู่มากมาย ใครมีกำลังเรี่ยวแรงเท่าไหร่ ก็มาหักล้างถางพงให้เป็นไร่เป็นนา เอาตามความสามารถของตน พอทำกินเลี้ยงลูกเมียแล้วก็พอใจ มิได้กำเริบใจจะเป็นนายทุนเจ้าของที่ดินเป็นหมื่นเป็นไร่อย่างในปัจจุบันนี้ เมื่อทราบว่าทางบ้านวังเดื่อ ตำบลหนองกด จังหวัดนครสวรรค์ยังมีที่ดินว่างเปล่าอยู่มาก จึงไปปรึกษาชักชวนกันอพยพจากถิ่นเดิม เอาพริก เอาเกลือ เอาข้าวใส่โถเทียมเกวียนมา จอบเสียมเครื่องมือทำกินก็เอามาพร้อม เดินทางรอนแรม ค่ำไหนนอนนั่น มาหลายวันหลายคืน ผ่านมาทางหนองขุย ห้วยอีด่าง ลักเข้าหนองกล่ำ เข้าดอนเพชร โนนแดง ข้ามแม่น้ำแควตากแดด ขึ้นบ้านวังหินดาด หนองกระทุ่ง เรื่อยมา ทางรถเรียบรถยนต์ วิ่งได้สบายปรือ อย่างเดี๋ยวนี้หาไม่มี เกวียนมีสิทธิ์ที่จะใช้ทางเกวียนอย่างเต็มที่ ก็ทางเกวียนนี่แหละ ที่เป็นเครื่องวัดนิสัยใจคอของคนไทยแต่ไรมา เมืองไทยอากาศมันร้อน จะเดินทางไปไหนก็รถเลี้ยวเลี่ยงไปเดินตามร่มเงา หรือที่ไหนรกทึบด้วยแมกไม้ ยากเกินไปที่จะบุกป่าฝ่าหนาม ก็เลี่ยงเดินเสียที่มันเตียน ไม่ต้องออกแรง ทางที่เริ่มขึ้นเป็นทางเดินเท้า ต่อมาก็ขยายกว้างเป็นทางเกวียน โคกระบือเทียมเกวียนจึงพาเกวียนเลี้ยวรถไปตามทางที่มีอยู่ ที่จะลัดตัดตรงนั้นไม่มี โบราณว่าเกวียนหนีทางไม่ได้ กว่าจะพาครอบครัวอพยพถึงวังเดื่อ ได้ก็หลายวันเต็มที ครอบครัวของหลวงพ่อจ้อย นับว่าเป็นผู้บุกเบิกดินแดนถิ่นนี้เป็นครั้งแรก ตั้งหน้าหักล้างถางป่าอีกหลายปีจึงมีที่ดินทำไร่ไถนาได้พอเลี้ยงกัน จากนั้นก็ไปชักชวนเพื่อนพ้องพี่น้องในถิ่นเดิม ให้มาบุกเบิกทำกินกันตามกำลัง ดินดีเพราะป่ารก ป่ารกเพราะเสือยังเหลืออยู่อีกมากมาย ไม่หวงแหงกีดกันเอาเป็นของตนแต่ผู้เดียว เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันตามภาษาไทย ใครมีแรงมากเอาให้มาก มีแรงน้อยก็เอาแต่พอแรงของตน บ้านวังเดื่อที่เคยเป็นป่า บัดนี้ก็ค่อยๆกลายเป็นแหล่งชุมชนของหมู่บ้าน และที่เรียกกันว่าบ้านวังเดื่อ เพราะว่าได้มีต้นมะเดื่อขนาดสูงใหญ่ขึ้นอยู่ที่ริมคลองหลังวัด และในปัจจุบันนี้ก็ยังเหลือเพียงแต่ตอของต้นมะเดื่อที่จมอยู่ในคลองของด้านหลังวัด และเราจะสามารถเห็นตอนี้ได้ก็ต่อเมื่อน้ำในคลองได้ลดลง ต่อมาโยมพ่อโยมแม่ และญาติโยมชาวบ้านวังเดื่อ ได้พร้อมใจกันยกที่ให้หลวงพ่อได้ทำการสร้างเป็นที่พักสงฆ์เพื่อจะเอาไว้เป็นที่สาธารณประโยชน์ในการบำเพ็ญกุศล แล้วจึงได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ ต่อมาทางคณะสงฆ์ได้จัดตั้งวัดขึ้นให้เป็นวัดที่สมบูรณ์แบบถูกต้องตามกฎหมาย ชื่อว่าวัดศรีอุทุมพร เพราะว่าตามหลักภาษาบาลีไม้ประเดื่อนั้นแปลว่าไม้อุทุมพร พอเติมคำว่าศรีเข้าไปก็เป็นวัดศรีอุทุมพร คือวัดที่เป็นสิริงดงามจึงเป็นมงคลนาม เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2476 ที่วัดดอนหวาย ตำบลพ่วงสองนาง อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี โดยมีพระครูปลัดตุ้ย เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์บุญธรรม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์บุญตา เป็นพระอนุสาวนาจารย์ อยู่จำพรรษาที่วัดดอนม่วง อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ สอบได้นักธรรมชั้นตรี พุทธศักราช 2478 แล้วย้ายมาจำพรรษาที่วัดพรหมจริยาวาส อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ สอบได้นักธรรมชั้นโท พุทธศักราช 2479 หลังจากนั้นได้เดินทางไปวัดระฆังโฆสิตาราม ก่อนไปศึกษาเล่าเรียนพระอภิธรรมที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เขตพระนคร ต่อมาชาวบ้านวังเดื่อเห็นว่าวัดศรีอุทุมพรขาดเจ้าอาวาส จึงรวมตัวกันไปกราบอาราธนานิมนต์ให้หลวงพ่อจ้อยกลับมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดศรีอุทุมพร พุทธศักราช 2485 ท่านจึงกลับมาเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพร หลวงพ่อจ้อยได้ศึกษาวิทยาคม รวมทั้งวิธีการทำวัตถุมงคลจากพระเถระผู้มีชื่อเสียงหลายรูป เช่น หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรียนวิชาการทำตะกรุดโทน ผ้าประเจียด การทำน้ำมนต์ การแก้คุณไสย ยันตีนิสิงเห และยันมหาอำนาจ เรียนการทำผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงพุทธคุณ ผงมหาลาภ จากหลวงพ่อฉาบ วัดคลองจันทร์ อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ท่านได้แลกเปลี่ยนวิชาและเรียนพระคาถานะ 108 หัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจคาถาต่างๆ จากหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม นอกจากนี้ยังไปฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิชาการทำมีดหมอ วิธีสร้างสิงห์งาแกะ วิชาการทำน้ำมนต์จากหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ รวมทั้งศึกษาวิชาด้านการหุงน้ำมัน วิชาการประสานกระดูก ท่านเรียนจากหลวงพ่ออิน วัดก่อหงส์ ตำบลตะเคียนเลื่อน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ลำดับงานปกครอง พุทธศักราช 2485 เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพร พุทธศักราช 2490 ตั้งสำนักเรียนพระปริยัติธรรม แผนกนักธรรม พุทธศักราช 2495 ตั้งสำนักเรียนพระปริยัติธรรม แผนกบาลี พุทธศักราช 2498 ตั้งสำนักวิปัสสนากรรมฐาน พุทธศักราช 2514 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูชั้นประทวน พุทธศักราช 2538 ได้รับพระราชทานเสาเสมา ธรรมจักร และประกาศติคุณในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ประเภทส่งเสริมการพัฒนาชุมชนโดยใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนา จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีกิจวัตรที่สำคัญคือการบิณฑบาต สวดมนต์ ทำสมาธิ ปฏิบัติกรรมฐาน อีกทั้งทำงานด้านการก่อสร้างถาวรวัตถุในวัด การพัฒนาสร้างถนน ทำบ่อน้ำ เหมือง ฝายกักเก็บน้ำให้ประชาชนได้มีน้ำใช้ทำการเกษตร ใช้ในการอุปโภคบริโภค ยึดถือคติว่าเวลามีค่ายิ่ง จึงเร่งทำงานตามที่ท่านตั้งใจ เพื่อให้เกิดการพัฒนาทั้งงานหลวงงานราษฎร์ไม่ได้ขาด พุทธศักราช 2537 สร้างหอสมุดเฉลิมพระเกียรติ โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จทรงเป็นประธานเปิด รวมทั้งเยี่ยมชมโครงการต่างๆของหลวงพ่อจ้อย ด้านวัตถุมงคล หลวงพ่อจ้อย ท่านสร้างวัตถุมงคลไว้มากมาย หลายชนิด หลายรุ่น ทั้งรูปหล่อ รูปถ่าย เหรียญ พระกิ่ง พระผง พระสมเด็จ พระพรหม ฤาษี พระรอด พญาครุฑ ตะกรุด ผ้ายัน เสื้อยัน ธง มีดหมอ งาแกะ รูปนางกวัก ท่านสร้างเอง ปลุกเสกเองเพียงรูปเดียว ไม่เคยจัดพิธีปลุกเสกหมู่ หรือนำของไปให้ใครช่วยปลุกเสก มีบางส่วนที่คณะกรรมการวัดจำเป็นต้องเปิดให้เช่าบูชา เพื่อหาทุนก่อสร้างถาวรวัตถุในวัด ทำถนน ขุดบ่อน้ำ สร้างอ่างเก็บน้ำ สร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก สร้างอาคารเรียน ศาลาการเปรียญ หอสมุด และอื่นๆอีกมากมาย ในช่วงบั้นปลายชีวิต สุขภาพท่านเริ่มอ่อนแอลง ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2550 หลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ เกิดอาการอาพาธอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ที่ร้านข้าวสารบุญมาพาณิชย์ ซึ่งเป็นร้านของหลานสาวของหลวงพ่อจ้อย พระใบฎีกาสมศักดิ์ ปัญญาธโร รองเจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพร พร้อมด้วยลูกหลานศิษยานุศิษย์ได้นำหลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ โดยมีรถจากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์มารับ อาการในระหว่างเข้ารับการรักษานั้น มีแต่ทรงกับทรุด หรือบางครั้งดูเหมือนว่าจะดีขึ้น ลูกหลานและศิษยานุศิษย์เกิดความสงสาร เห็นท่านอยากจะกลับวัด วันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2550 ลูกหลานและศิษยานุศิษย์จึงได้ขออนุญาตแพทย์ผู้รักษานำหลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณกลับวัดศรีอุทุมพร โดยมีรถจากโรงพยาบาลมาส่งถึงอาคารอเนกประสงค์วัดศรีอุทุมพร วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2550 ในช่วงเช้าวันนี้เอง หลวงพ่อจ้อยให้สัญญาว่า จะให้พาไปจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อไปพักผ่อนที่บ้านศิษยานุศิษย์ผู้หนึ่ง แต่เมื่อถึงที่นั่นปรากฏว่าอาการยิ่งทรุดลงมาก ลูกหลานศิษยานุศิษย์ เลยต้องนำหลวงพ่อจ้อยเข้ารับการรักษาที่ โรงพยาบาลเปาโลวชิรปการ ระหว่างการรักษาที่แห่งนี้ อาการก็มีทั้งดีขึ้นบ้างทรุดลงบ้าง สลับกันอยู่อย่างนี้ จนกระทั่งแพทย์ผู้ให้การรักษาให้ความเห็นกับลูกหลานและศิษยานุศิษย์ว่า ควรย้ายหลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเปาโลสะพานควายกรุงเทพมหานคร วันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2550 หลวงพ่อจ้อยได้รับการดูแลจากคณะแพทย์แห่งนี้ด้วยดีตลอดมา อาการยังน่าเป็นห่วง และต่อจากนั้นในความเห็นของแพทย์ ลูกหลานและศิษยานุศิษย์ตกลงกันว่าจะพาหลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ กลับวัด ตามความประสงค์ของหลวงพ่อจ้อย ซึ่งก็คงจะเหมือนกับคนชราทั่วไปที่กล่าวว่า ถ้าจะตายก็ขอให้ไปตายที่บ้านเกิดดีกว่า ในเช้าวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2550 แพทย์ได้นำหลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ กลับวัดศรีอุทุมพร โดยรถฉุกเฉินของโรงพยาบาล เวลาประมาณ 11:09 น.รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลก็ได้นำหลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ กลับถึงวัดศรีอุทุมพร เครื่องช่วยกระตุ้นส่วนต่างๆหยุดทำงานทันที ท้องฟ้ามีสีงดงามเป็นที่แปลกตาแปลกใจของผู้คนจำนวนมาก ที่ทราบข่าวแล้วมารอรับอยู่ที่วัด หลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ ท่านได้มรณภาพอย่างสงบจากลูกหลานศิษยานุศิษย์และประชาชนที่นับถือไปอย่างไม่มีวันกลับ สิริอายุ 94 ปี 74 พรรษา ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คงแต่บาปบุญยังเที่ยงแทง คือเงาติดตัวตรังตึงแน่นอยู่หนา ตามแต่บาปบุญแล้ว ก่อเกื้อรักษา ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ขอน้อมกราบพระคุณเจ้า หลวงพ่อจ้อย จันทสุวัณโณ มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในชีวิตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ